ถึงญี่ปุ่นหรือยัง
หนูเห็นหนูไปที่ภูเขาฟูจิค่ะ
อ๋อ
ไปดูภูเขาฟูจิ
เห็นนะเห็นนะ
เห็นค่ะ
สวยไหม
สวยมาก
เห็นชัดไหมเนี่ย
เห็นชัดค่ะ
หนูไปไปวนรอบภูเขาไฟฟูจิรอบนึง เหาะเหาะได้ไหม
ค่ะ
เห็นเห็นญี่ปุ่นยังอาบรรยายมาดิเห็นอะไรบ้าง
เห็นเป็นภูเขาไฟฟูจิ แล้วก็เห็น แล้วก็ไปหมู่บ้านนินจา
ใครเคยเป็นอดีตนินจาเนี่ยเรียกมาน่ะ ใช่ไหมเรียกประชุมวิญญาณเนี่ย มีมายัง
มีมาแล้วค่ะ
เนี่ยมีนินจาตัวจริงเลยใช่ไหม
ค่ะ
สวรรค์ของญี่ปุ่นมีอะไรบ้าง
มันเหมือนจะมีวังของญี่ปุ่น เป็นราชวัง
ถ้าถึงเมืองจีนแล้วหนูยกมือขึ้นนะ เอออ่าเห็นแล้วนะอ่ะ
แล้ว
หนูไปที่ตลาดก่อนไหมเมืองจีนไปดูดิว่า
ไป
หนูไปบอกถาม หนูไปถึงเมืองจีนแล้วหนูเห็นอะไรบ้างภาพในเมืองจีนเห็นอะไรบ้าง
เห็นคนเดินอยู่
พวกนี้เป็นไงตุยยังไงอ่ะ ถามเขาดิเขาทรมานไหม
ทรมาน
เนี่ยเนี่ยหนูหนูลองเหาะแล้วหนูอ่ะเหาะได้ไหม
ไม่ได้
โอ้โหสาขึ้นสวรรค์แล้วเหาะไม่ได้อีก
ได้แล้ว
เออเหาะได้แล้ว หนูหนูลอยขึ้นมาอากาศได้ไหมหนูหนูตะโกนไปเลยขอเรียกประชุมเทวดานางฟ้าหรือผีที่เมืองจีนทั้งหมดมา แบบว่าผีที่อยู่แถวนี้ใครได้ใครมามาเจอหนูเดี๋ยวหนูเอาบุญให้ไป หนูต้องตะโกนไปเลยลองเรียกประชุมดิไปช่วงช่วงประชุมวิญญาณทั้งทั้งโบราณทั้งปัจจุบันเออเจ้าที่เจ้าทางอะไรเงี้ยหนูไปเรียกเรียกประชุมเนี่ย หรือเทวดานางฟ้าก็ได้ไปเรียกมาให้หมด นะตกลงหนูเรียกยัง
เลือก เลือกแล้ว
แล้วมีมีใครมายัง
มี
มีมากี่คนแล้ว
เยอะเลย
เยอะเลย อ่าให้เขาตั้งแถวผู้ชายกี่คนผู้หญิงกี่คนนะ
อย่าไปเอาผู้วิเศษมาเป็นศาสดากันนักเลย เพราะยุคนี้มันเป็นยุคเกลื่อนกลาดศาสดา ใครๆก็อยากจะทำตัวเป็นศาสดา ถ้า อวดวิเศษได้คนชอบได้ คนหลงไหลชื่นชอบได้ เขาก็จะ ค่อยๆขยับ เป็นผู้วิเศษแล้วค่อยๆหาเศษหาเลยจากพวก เหยื่อ ยังไงเกิดมาชาติหนึ่ง อย่าเป็นเหยื่อใครง่ายๆใครรับประกันได้บ้าง ว่าเด็กคนนั้นถอดจิตแล้วไปญี่ปุ่นได้ ยังไงยังไง ทำมาหากิน ด้วยน้ำพักน้ำแรงลำแข้งตัวเองที่เรียกว่า อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งของตนดีกว่าไปพึ่งองค์ดำองค์ขาวองค์เขียวอะไรกันเลย เชื่อเถอะ